สวัสดีทุกท่านครับ เครื่องพ่นหมอกอัลตร้าโซนิก TR-902 นะครับสำหรับพ่นฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นหมอกอัลตร้าโซนิกนะครับขนาด 20 หัวพ่น นะครับประกอบลงกล่องพร้อมใช้งาน นะครับ อัลตร้าโซนิกเป็นเครื่องพ่นหมอกที่ให้ความละเอียดของหมอกสูงสุดนะครับไม่เปียกชื้น นะครับแล้วก็เสียงตัวนี้จะเงียบสนิทนะครับไม่ดังรบกวนเลยนะครับประกอบทุกอย่างไปในกล่องพร้อมใช้งานนะครับน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายง่าย นะครับนี่นะตัวทุกอย่างนะครับเราประกอบไปให้เสร็จเลยนะครับการเติมน้ำก็เติมน้ำผ่านระบบลูกลอย นะครับไม่ต้องมาคอยเติมตลอดเวลานะครับน้ำลดเมื่อไหร่ นะครับลูกลอยที่เราต่อไว้กับก๊อกน้ำน้ำก็จะเติมเข้าเองอัตโนมัติ นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการพ่นฆ่าเชื้อ ในทุกๆจุดนะครับโดยการที่เราผสมน้ำกับน้ำยา นะครับเติมเข้าไปในถัง นะครับอาจจะเปิดเติมเข้าไปเองก็ได้นะครับหรือท่านสามารถที่จะ ผสมน้ำกับน้ำยาไว้ในอีกถังใบหนึ่งนะครับแล้วก็ยกให้สูงขึ้น นะครับจากนั้นก็ต่อท่อจากถังน้ำยาที่ผสมแล้วนะครับเข้าเครื่องตัวนี้ นะครับ เห็นไหมฮะหมอกจะมีความละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นการพ่นฆ่าเชื้อไม่ว่าจะเป็นในคนหรือในฟาร์มต่างๆเนี่ย จะทำให้ ทั้งคนและฟาร์มพื้นผิวต่างๆไม่เปียก นะครับแต่หมอกเนี่ยสามารถที่จะแทรกซึมไปในทุกจุดที่ต้องการ นะครับโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคในขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 นะครับหรือโรคต่างๆนะครับถ้าเป็นฟาร์มหมูก็พวกโรคอหิวาต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะจัดการได้นะครับตัวนี้สามารถ ไปสร้างตู้นะครับหรือสร้างอุโมงค์นะครับแล้วก็พ่นหมอกพวกนี้เข้าไปในอุโมงค์ให้คนเดินผ่าน นะครับเพื่อที่จะฆ่าเชื้อใน เสื้อผ้า ในผิวหนังของคนนะครับก่อนที่จะเข้าไปยังพื้นที่ที่ต้องการความปลอดภัย นะครับหรือถ้าเป็นในฟาร์มหมูฟาร์มไก่ต่างๆก็ฆ่าเชื้อในคนก่อนจะเข้าฟาร์มออกฟาร์ม นะครับ สามารถติดตั้งได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนเองนะครับฆ่าเชื้อในห้องต่างๆก็สามารถเปิดได้อย่างนี้ได้เลยนะครับโรงแรมรีสอร์ท นะครับโรงเรียนต่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนก็ให้เด็กนะครับเดินผ่านอุโมงค์ที่มีหมอกพวกนี้นะครับก่อนจะเข้าโรงเรียน นะครับ หรือพ่นฆ่าเชื้อในรถยนต์ นะฮะพ่นเชื้อฆ่าเชื้อในโรงงาน นะครับในฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะครับสามารถพ่นฆ่าเชื้อทั้งในคนนะครับแล้วก็ในฟาร์มต่างๆได้นะครับยกไปถึงวางปั๊บ เครื่องพวกนี้ก็จะพ่นนะครับเอาตัว น้ำยากับ พวกนี้ออกมาในการฆ่าเชื้อประเภทต่างๆนะครับ โรงแรมรีสอร์ทต่างๆนะครับร้านอาหารผับบาร์ได้หมดเลยนะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับขอบคุณครับ